เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันติดตามนะครับที่ทั้งดูคลิปแล้วก็ live stream นะครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับเราก็ยังได้เป็น creator ของ Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยว เอ่อน่าจะประมาณวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเดี๋ยวผมมา ทำการ live stream แล้วก็แจกโค้ดนะครับจากเกม Seven Knights Re:BIRTH เนาะที่ทางตัวเกมมอบให้มาแจกกับคนดูนะครับอ่ะไปครับเดี๋ยวก่อน นะฮะที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับต้องบอกก่อนนะว่ารอบนี้นะครับอัปเดตนะครับแจ้งมาค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะติดตรุษจีนนะซึ่ง เกมเนี่ย ติดตรุษจีนนะครับเขาก็เลยทำนะเกี่ยวกับนะครับอัปเดตในวันที่สิบเก้านะครับรอไว้เลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่ง สิบเก้า นี้นะเพื่อนๆนะตอนแรกนะครับที่เราคิดว่านะครับฮีโร่ใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นมิดเนาะ นะครับสรุปไม่ใช่นะทุกคนนะเนี่ยดาวม่วงๆเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ เออนะฮะ จริงๆแล้วนะครับก็คือแรดกิจนั่นเองนะครับแรดกิจเนี่ยรอบที่แล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น support มั้งผมเล่นจนถึงประมาณแรดกิจนี่แหละนะภาคหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปแล้วกลับมา ช่วง collab หรือไงนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะนานมากแล้วนะครับเอาเป็นว่าแรดกิจรอบนี้นะครับจะมา เป็นนะครับนี่นะฮะในส่วนของทีมถึกนะครับอ่ะบอกเลยว่านะครับริปโป้ใช่ไหม สองอาทิตย์นี้ยอมไปก่อนนะยอมริปโป้ไปก่อนนะใครที่เป็น main ทีมถึกนะครับต่อไปนี้เราจะสู้กันด้วยแบบ ดูเด็ดเผ็ดมันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเวททั้งกายภาพนะครับแล้วก็ทีมถึกทีมถึกเรามาแล้วครับนี่แรดกิจฮีโร่ใหม่ครับผม ผู้พิทักษ์แห่งสวรรค์ครับแรดกิจจะเป็นสายป้องกันนะครับอันนี้คือบอกไว้เลยนะเป็นป้องกันนะครับ คือเขาจะป้องกันพันธมิตรแล้วก็ตัวรอดนะครับออกแบบมานะครับเพื่อเป็นส่วนเสริมนะครับสำหรับกลยุทธ์นะครับเราหวังว่า การ์ดนะฮะใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่เพื่อนๆตั้งตาคอยนะครับโอ้โหแรดกิจมาแบบนี้สวยมากนะครับแรดกิจ ที่ใครเล่น main ทีมถึกอยู่บ้างฝากกดหนึ่งหน่อยฮะซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็คือจริงๆอ่ะ ตัวผมอ่ะนะฮะ ซี หก เกือบหมดยกเว้นแฟด นะครับกับคางูระนอกนั้นก็เปิดจน ซี หก แล้วแหละแต่ว่านะครับนอกจากในเรื่องของ C ตัวละครแล้วมันมีเรื่องของแหวนอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยแหวนผมมาทางทีมถึกก็ ใครรอดูคอนเทนต์ทีมถึกนะฮะกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมก็ จะไปทางทีมถึกเนี่ย <laughs> ส่วนทีมอื่นก็ยังเล่นนะเดี๋ยวจัดผสมให้ดูกันนะฮะ ไป นะครับอันนี้เป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเสียงนะนะครับผมอันนี้เป็นท่า skill ของแรดกิจนะครับเป็นไง อันนี้คือการโจมตีครับเพื่อนๆโอ้โห skill สวยงามแล้วก็นี้ยานแม่ครับผม นี่ครับ ดูดิฮะบังคับเล็งนะฮะเป้าหมายแล้วก็ทำการยิงครับผมตุ้ม แบบนี้เลยทุกคนโอ้ย สุดยอดนะแค่เห็น skill ผมก็อยากแล้วนะอยากเปิดแล้วนะอันนี้ก็เป็นแรดกิจเนาะเดี๋ยว skill เป็นยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนึงนะครับแต่บอกเลยว่าเสาหลักทีมหนึ่งแน่นอนนะแรดกิจนะครับต่อมาก็จะเพิ่มนะครับอันนี้คือใครเอ่ย อันนี้ใครไปหลงมะ อันนี้จะเป็น patch เป็นภาษานะฮะไม่ใช่ภาษาไทยนะผมกดแปล Google มาถ้าผมจำไม่ผิดเป็นไปหลงนะครับใครที่รอกี่พลังก็ น่าจะมาใน map ถัดไปกี่พลังนะผมจำไม่ผิดมันอยู่ท้ายๆเลยนะท้าย map เลยนะตอนนี้มันแบบยี่สิบสี่เนาะอาจจะอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะนะครับถ้าถ้าของเดิมนะ กี่พลังเก่งมากเมื่อก่อนนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดยอดเก่งพอแทโอตอนมาแรกๆรู้สึกว่าบางทีเก่งกว่าแทโออีกนะนะครับอันนี้เป็นไปหลงนะครับไปหลงเนี่ยจะเป็น damage เดียวนะครับผมนะซึ่ง จะเอามาลงคอนเทนต์อะไรนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันซึ่งตัวนี้เป็นตัวละครแบบทองล่างนะเพื่อนๆนะนะครับไปหลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงเนาะนะครับสำหรับไปหลงนะครับนี่ นี่ครับผมนะก็จะเป็นนี่ครับประมาณนี้ออกมาเตะ นะฮะแล้วก็ skill ครับผมอุ้ยตั้มนะโอ้โห skill คือน่าติดตามนะทุกคนนะแล้วเป็นท่าเป้าเดี่ยวอย่างนั้นด้วยนะนี่อันนี้ที่เมย์ครับผมนะ เรียกมาแล้วโอ้โหหลายฮิตด้วย น่าติดตามน่าติดตามนะครับอ่ะต่อมานะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ อันนี้ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้นะทุกคนนะ เออแต่ตัวเนี้ยนะครับเมื่อก่อนก็ ตอนนี้ออกมาให้เกี่ยวกับป้องกันเดทนะทุกคนนะนะครับเขาบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ป้องกันเดทนะครับน่าจะเอามาเพิ่มเติมมา เอาอาจจะไปเล่นคู่กับทีมไม่ได้เนาะนะครับเออบางใครที่ติดแบบ มีเรโอตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้เป็นตัวละครพื้นม่วงนะทุกคนนะสามารถนะครับที่จะเปิดแล้วก็ปั้นได้เลยนะตัวนี้นะครับเกี่ยวกับเดทด้วยนะสนใจมากแล้วก็จะมี costume ครับผมนะ costume นะครับมี Real Time Arena นะครับเดี๋ยวจะมีเปิดให้เล่นวันที่สิบเก้านี้ด้วยนะครับบอกเลยว่า RTA มาแบบนี้ ต้องมันกันหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวมา stream เล่น RTA กันด้วยนะนะครับผมก็ อันนี้จะเป็นเอสสีน้ำเงินนะครับอ่าแล้วก็มีนะครับ มังกร แดงลินนะเพื่อนๆนะสวยเชียวนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเอลิเซียนะผู้นำแห่งการดวลนะครับนี่นะสวยไหมเอลิเซียสวยอยู่นะนะครับ นี่นะผมเปิดอันนี้ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับนี่นะเอสนะครับ เอสนี่เอสอินุยชะนะทุกคนนะแล้วก็น้องลินมังกรแดงครับผม นี่น้องลินก็สวยอยู่นะ แต่ผมว่าน่าจะมีร่างที่สวยกว่านี้เพราะว่าภาคหนึ่งเนี่ยผม เอฟ ซี skin ลินนะครับเออ เรียกว่าจัดหนักเลยนะเออ skin ลินมานี่ผมไม่ค่อยพลาดนะเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอลิเซียนะครับอ่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin นะครับที่จะเข้ามา skin เข้ามาเยอะมากทุกคนนะ ส่วน skin ของทูตยังไม่มานะครับแล้วก็ จะมี Real Time Arena ให้เราได้เล่นด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ เอ่อ booster นะครับ dungeon เนาะนะครับ dungeon เนี่ยที่เราไปลงกันถูกไหมปกติเราต้องลงทีละรอบถูกไหมเขาจะทำแบบมังกรแล้วนะทุกคนนะก็จะมี แบบดันเลทนะทุกคนให้เรากดคูณนะครับเนี่ยก็จะมีนี่ครับเข้าเข้ามานะครับแล้วก็กดคูณสามได้อ่าประหยัดเวลานะครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งลงทีละสามรอบนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของสามารถคัดลอกนะครับในเนื้อหา ในการลง dungeon นะครับ อย่างใครที่ลงมังกรอยู่เงี้ยเราสามารถสร้าง deck เองได้ก็คือกดแบบ เหมือนทีมไต่หอคอยนะครับใต้ดินเนี่ย <laughs> เราสามารถก๊อปทีมได้เลยนะครับอืมแบบทีมของใครที่ดีแบบอาจจะเป็นของเพื่อนหรือที่ดีที่สุดในเซิร์ฟนะครับอ่าแล้วก็เพิ่ม นะครับตัวเลือกนะแต่งกายครับนะครับนี่ก็จะมีปิดเปิดอันนี้จะเป็นในเรื่องของ costume costume เนี่ยบางทีนะครับบางทีเนี่ยบางบางทีผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือ costume ตอนนี้มันเยอะนะครับแล้วก็พอเราใส่ costume หน้ามันจะเปลี่ยน <laughs> อันนี้ก็คือเราใส่ costume เนี่ยแต่แบบอยากให้หน้าเป็นโมเดลเดิมเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้ครับผมนะแล้วก็จะมีในเรื่องของการอัปเดตนะฮะสถานะประจำวันเนาะ ทีมผู้พัฒนานะครับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เปิด feature กระดานแสดงสถานะประจำวันนะครับให้กับ ที่เราได้กล่าวนะครับในงานเซนา Festival ในครั้งล่าสุดนะครับอืม ก็นะครับเพิ่มนะครับเป็นคู่มือช่วยนะในคราวเดียวนะครับทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับนี่นะ ก็จะมี นี่ครับ กระดานเออนะฮะแล้วก็มีเกมให้เราเล่นนะครับนี่อันนี้ก็คือ dungeon เติบโตถูกไหมก็เป็นกระดานให้เราเล่นผมว่าง่ายดีนะเวลาเข้านะครับมี raid นะมี arena นะครับแล้วก็มีอันนี้มินิเกมเนาะนะฮะแล้วก็ ดันธาตุนะครับ ดันเติบโตแหละแล้วก็สงครามสู่สวงสวรรค์นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยหน้าตาเขาจะออกแบบมาแบบนี้ครับทำให้เราหาง่ายขึ้นไม่ลืมนะครับบางทีแบบหลุดลืมนะจำไม่ได้นะแล้วก็มีอัปเดต skill นะครับ ปรับนะเรียวก็รีเมคแล้วเนาะนะครับบาเลต้านะครับกับลุกนะฮะนี่ลุกก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะ ลุกก็ทีมถึกนะครับแล้วก็บาเลต้านะครับเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะดีขนาดไหนนะครับแล้วก็มีชดเชยอัปเดตนะครับในเรื่องของตัวสุ่มฮีโร่ยี่สิบใบ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับอัปเดตครั้งต่อไปนะครับซึ่งไฮไลท์เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ทีมถึกของเรานะครับ บอกเลยว่าตั้งตารอเลยทุกคนนะแรดกิจนะครับมาแน่นอนตึงแน่นอนนะครับทีมถึกวันนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม